ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่น้องออมสุชาเปิดให้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปซอกแซกค่ะ ไปดูกันเรื่องราวนะคะ หลากหลายมากมายรวมไปถึงงาน plan งานแต่งกับพี่แอมเนี่ยมันจริงหรือเปล่าไปชมเลยค่ะ
ค่ะ
กับช่วงซอกแซกบันเทิ
ซอกแซกบันเทิง
ง สวัสดีค่ะ คือมาสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ฟรีนนะคะแบรนด์ดังๆน่ะดังใน TikTok
สวัสดีค่ะ น้องเข้ามาก่อนเดี๋ยวประตูหนีบน้องนะคะ
เดี๋ยว อุ๊ย
อุ้ย
นี่พี่ออมนี่
อุ้ย
เจ้าของผลิตภัณฑ์นี่คะฟรีน่ะ
นี่ใช่น้องแจ็คไหมคะ
ว้ายตายแล้ว
น้องแจ็คก็เรียนไทยรัฐทีวีหรือเปล่าคะ
อุ๊ยคือแบบว่าจะมาลองสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ไม่รู้ว่าเขามีพรีเซนเตอร์ยังอะคะ
ตอนนี้เขาก็มีพรีเซนเตอร์นะคะแต่เป็นพรีเซนเตอร์ฟรี
เอาเหรอ
<laughs> ทุกคนคะสวัสดีคุณพี่เขาหน่อยค่ะ
ลูก สวัสดีค่ะ มาสมัครเป็นพรีเซนเตอร์พอได้ไหมคะ
พอได้ไหมคะ
อ๋อ ดูจริงใจนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเป็นออฟฟิศชั่วคราวยังไม่ใช่ออฟฟิศจริงๆนะคะจริงๆตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานของตึกที่แบบเขาจะไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่านะคะ
โอ้ อ๋อ ค่ะ อ๋อ แล้ว OSK
โอเค
OKS
มาจากอะไร
มาจากอะไรอ่ะ
โอโคสิต
ว้ายองคอสุดเฮ้ยชื่อแฟนเราอ่ะเอ้ยนามสกุลแฟนเราอ่ะหนูโรงงานนรกเหรอลูกทำอะไรเนี่ย
โรงงานนรกค่ะทำไมหนูดูยุ่งเหยิงขนาดนี้คะ
ทำอะไรกันน่ะ โอ้เนี่ยแหละค่ะ CEO ก็ทำเองเลยนะคะเผื่ออนาคตแบบพรีเซนเตอร์จะได้มาแบบไลฟ์สดบ้างมีไลฟ์ที่เราไลฟ์ผ่านมามีแบบคนดูสูงสุดเท่าไหร่คะ โห
13,000 คน
เยอะมากเลยอ่ะ
วันนั้นน่ะก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงๆคือเขาอยากเข้ามาสนับสนุนเราอยาก
อ๋อ
เข้ามา support เราก็ช่วยอุดหนุนไปคนละชิ้นสองชิ้นน่ะหมดร้านเลย
คือ หลายคนเห็นข่าวเนาะไปขึ้นศาลแล้วเสียเงินไป25 ล้านหมายถึงว่าเราไปซื้อหุ้นกลับมาหลายคนเลยอยากอุดหนุนตรงนี้
ใช่ ใช่เขาก็แบบช่วยแปะบิลคนละบิลแล้วน่ารักมากอะเอ็นดู
โอ้ โอ้เอ็นดู เนาะเป็นกำลังใจเราด้วยเนาะ
เป็นกำลังใจมากแล้วแบบเราแบบรู้สึกว่า
โอ้
ไม่มีขาดทุนเลยนะสำหรับเรามีแต่กำไรเพราะเราได้กำลังใจจากทุกคนเป็นกำไรในชีวิตเราแล้ว
โอ้ เนาะ สุดยอดมาก
อ๋อ โอ้โหพรีเซนเตอร์นั่งตรงนี้เลย
จริงๆตัวสูงเหมือนเปรตเลย อ่ะเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ต้องไปที่ห้องประชุมแล้วนะคะเผื่อเราจะไปโพสที่ห้องประชุมไม่ใช่ไปนั่งประชุม ดิฉันมาเป็นสายลับค่ะค่อยมาสืบความลับอยากขอบคุณใครบ้างที่ทำให้เราผ่านเหตุการณ์นี้มาได้
โห ไม่หมดเลยวันนี้พี่แจ๊ค
หรออย่างนี้เลยเหรอพี่แอม
เยอะมากขอขอบคุณคือครอบครัว เป็นกำลังใจจริงๆครอบครัวเนี่ยจะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่น้องสาวนะคะ
อ๋อ อืม
แฟนถือว่าเป็น family นี่คือครอบครัวเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ support แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาไปด้วยกันนะเพื่อนนะคะเพื่อนทั้งในวงการทั้งในเพื่อนที่โรงเรียนนะเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัย
เพื่อนนอกวงการทุกคน
โอ้โหเพื่อนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
คือบางทีมันจะมีจังหวะที่เรายังไม่ได้ออกมาพูดในมุมของเราแต่เราได้รับการ
ค่ะ
support แล้วอันนั้นมันมีความหมายนะคือเขาไม่ดาวเราว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรืออะไรนะ
อืม
support ก่อนนะคะรวมถึงแฟนคลับ
อืม อ่า
นะ ประชาชนที่ <laughs> ประชาชนโหแล้วแบบประชาชนแบบ support เราเยอะจริงๆนะพี่แจ๊คคนนั้นนะ
วันเกิดที่ผ่านมาอะไรหวานขนาดนั้นนะคะอวยพรหวานมากเลยอ่ะฮอปมากอ่ะ
ว่า ฮอปอดราม่าวัดใจความสัมพันธ์เลยนะพี่แจ๊คออมบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าการที่แบบมี
ฮอปไป เออเออ
คู่ชีวิตที่ดีเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ
ไม่ คืออยู่กับเราแม้กระทั่งวันที่เราสุขแล้ววันที่เราทุกข์วันที่เราลำบาก แล้วก็พยายามที่จะผ่านเรื่องนี้ไปกับเราเราก็ต้องทำให้ตรงเนี้ยมัน settle
อืม
ก่อนที่เราจะ ขยับ
อืม
ทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ออมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับแต่งงานกันไปแล้วหลายปีเลยนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ในความรู้สึกออมอะ
เอาเป็นว่าตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเนาะแต่อย่าลืมชวนนะ
<laughs> ได้เลยได้เลย
อ๋อ วันนี้จะมาสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ไม่รอดแหละ เอางี้ละกัน มีไม้กวาดไหมคะเป็นแม่บ้านก็ได้
เป็นแม่บ้านก็เอา
มีไหมแม่บ้านช่วย
แม่บ้านตอนนี้ทำกันเองค่ะไม่มีตังค์จ้า
เอาเหรออุ้ยขายแม่บ้านพอดีเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำแม่พอดีเลย
น่ารักมากนะน้องออม
อุ้ยวุ่นวายมากบริษัทนี้แต่เฮงปังดังรวยนะคะ
<laughs> ค่ะ